สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน นี่สนางก็สิมาเห็ดนั่นเด้อพี่น้อง เห็ดข้าวผัดให้ลูกสาว นี่สนางก็ซอยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่สนางก็สิหั่นปลาหมึกเด้อพี่น้อง หั่นปลาหมึก ปลาหมึกก็ใส่ ล้างรถตลอดพี่น้อง มื้อนี้ผมบ่ได้ไปแล่นรถโดยสาร ไปมื้อใดก็บ่มีผู้มีคนพี่น้องเอ้ย ไปมื้อใดก็ลุกแต่ค่าน้ำมัน มื้อนี้เพิ่นอยู่ละล่ะ แล้วเพิ่นก็ล้างรถไว้ซะเพิ่นว่า สนางก็สิซอยปลาหมึก เฮ็ดข้าวผัดให้ลูกสาวกินกับเฒ่าอันกับหลาน สนางซอยแล้ว สนางก็สิเอาไปลวกก่อน เอาไปลวกก่อน แล้วเอามาผัดใส่กับไข่ จั่งสบาย น้ำปลาหมึกมันจั่งบ่ออกหลายพี่น้อง ซื้อคางมัน เฮาบ่ได้ซื้ออันนั้นมัน คางปลาหมึกนี่ โลหนึ่ง 30,000 โลหนึ่ง 100 บาทพี่น้อง เป็นคาง นี่ เป็นคางมันพี่น้อง
แน่ สะอาดเรียบเรียบมาก คือว่าในหูในตาสว่างเสวย
อ้าว มันล้างสะอาด
มันก็คือสิเบ้าหงมันในกระโตกระโตมันเนาะ
เดี๋ยวแน่แล้ว
ในกระโตกระโตมันจะพาเขาเป็นคน
บัดนี้ปลาหมึกสาวนางก็ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง บัดนี้สาวนางก็สิเอาไปลวกก่อนปลาหมึกบัดนี้ค่ะ สาวนางก็สิเอาซดหอยโฮยใส่นี่ก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนเฮาสิเอาลงหม้อ ບັດນີ້ເຮົາກໍເອົາຜົງນົວລົງໄປເດີພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ມາທີ່ເປັນ ສູງໆ ໂຕທີ່
ຕາມດ້ວຍຂະໜໍ່. ພໍພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາກໍປະໄວ້ ແລ້ວກໍກຽມຖ້າເອົາລົງໝໍ້. ສ່ວນປາໝຶກສາວນາງກໍລວກແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍມາກຽມຜັດກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຖອກນ້ຳມັນລົງເດີພີ່ນ້ອງ.
ພໍບໍ່?
ພໍລະ ໃຫ້ໃສ່ອີກກໍໄດ້. ບັດນີ້ເຮົາກໍຈະເອົາຜັກທຽມລົງເດີພີ່ນ້ອງ ຈຽວຜັກທຽມມັນຫອມກ່ອນ. ບັດນີ້ເຮົາຈຽວໃຫ້ມັນຫອມ ເຮົາກໍຈະເອົາໄຂ່ລົງໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ໄຂ່ແຕກ. ໃສ່ໄຂ່ສີ່ໜ່ວຍ.
ຄືໄຂ່ດາວນີ້ ເນາະແມ່ເນາະ ໄຂ່ດາວໃຫຍ່ ໄຂ່ດາວໃຫຍ່
ໄຂ່ດາວໃຫຍ່ລູກ. ໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນຄົນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາກໍປາໝຶກລົງເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕາມດ້ວຍແຄຣອດ
ອ່ະ ກດລົງເນາະ ຖານເຂົ້າມາໄວ້ຄ່ະ.
ເຮັດເຂົ້າຜັດ
ເຮັດເຂົ້າຜັດໃຫ້ນ້ອງໃໝ່ ນ້ອງມິວ ອັນກິນ. ບັດນີ້ເຮົາກໍເອົາເຂົ້າລົງໄປເລີຍເນາະ.
ໄປຄືນໄຫນ?
ເອົາຄົນໃຫ້ມັນແຕກໆ.
ຂາວໆເລີຍ. ມັນຄືໄຂ່ເຂົ້າຜັດເດ້ ມັນກິນຂາວໆ.
ບໍ່ມີອັນນັ້ນເນາະ. ຜັດໃກ້ຊິແຫ້ງແລ້ວ.
ແຕ່ມັນຢ່າງນີ້ເລີຍໃນໂຕະນະ.
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง ในสนางจะเอาหอมบัวหงโหยลงเลยพี่น้อง
เจ็บนกขลบ
คนไหนบ่อุ้ม คนในนี้แล้วก็ได้บ่ข้างก็ได้ อันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้อง
คือบ่ทายเบิ่งเซฟแหน่เพื่อนกินแล้วแซ่บๆแบบนี้
บ่อุ้มก็เป็นคนพัด <laughs> พัดตอนแล้วไอ้น้อง
แซ่บๆแบบนี้พี่น้อง
บ่อุ้มเอาสบายดีพี่น้องนะ
ดีพี่น้อง
เอาแพ้หัดเอิก <laughs> อันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้อง ข้าวผัดเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง มามามากินข้าวผัดกับเด็กๆเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
สวัสดีจ้า
สบายจ้าพี่น้อง
พี่น้อง วันนี้สิมากินข้าวผัดเดี๋ยวเนาะ
กินข้าวผัดร้อยอัน
ไป
กินกินกินให้เด็กๆกินก่อนเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกรอบ กินโลสนางก็ยังไม่ทันได้อยากใส่เศร้าโพดพี่น้องเลย กินรสผักให้ลูกจังใหญ่ไว้กับแครอทหาจังแซ่บ ไหนกินหมักแตงเลย
ผม กินไข่หลอก
กินแครอท คือกันกับเพลงเลยโอ้เอาแครอทมาผ่าหันเลย อยากให้เธอได้กินหันนะ ทักเก้ เดินมาเด้อพี่น้องกินนำกันกับเด็กๆแค่บ้านน้องมิว มันใหม่ดิอัน
ครับ
ด้นแล้วมาบ่ได้กินนี่ จักเดือน <laughs> ไว้
โหแล้ว
<laughs> ฮอนดอกผัดเมิดแล้วเมิดเมื่อคืนนี่ก็เรียกว่าฮอนดอกยัง
นี่
ฮอนดอกยังผัดฮอนดอกนำ
มันดอกสี
ใส่ลายๆ
อันดอกจี๊ด
ฮอนดอกชีสกินแล้ว กินดีๆกินดีๆ
แม่จ้างโลกขึ้นมา
เอา
ระยะแล้ว
รถหนทางหนทางเที่ยวหนังแคมทางซอยเฮือนพี่น้อง เสียงรถผ่าน ฮ้อน
บ่ไม่เอาถ้วยต่อลง
โต้ไออันกินแซ่บอะไร
ชอบกินหลายๆอัน น้องมีโอกาสกินหมักแตงกลาบกลาบกลาบอะไรหรอก
เออ ป้าอยู่นี่จะแม่
อร่อยอร่อย หนังสลองเตียงใหม่เมื่อวานเนี่ย
แม่บอกอยาก
<laughs> บ่อยากนะ
ให้กินมดอย่าด่า
หมดหมดมันตักเอาใหม่
ฮะ
อยู่ในเรือนมันนะ
ลงอีการล่าได้นะ อยู่สันท้ายรถอีการล่าก่อนบ่แห้งได้
อันทำมันจะกินอีก มิว คลิปนี้ก็ที่ลาไปก่อนนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเจ้านั้นฮัทแจกในด้วยจ้าบ๊ายบาย